กูจะ ignore ได้ไงเนี่ย
มึงเขาไม่เจอแบบกู
เฮีย ignore หาอะไรวะ
กาย
เฮ้ยนี่กูพูดจริงเขาไม่เจอแบบกูเว้ย แหม ไอ้ห่าเอ้ยพี่นัทปินโตครับผม เขาบอกว่า ignore her นะไม่ต้องสนใจมันนะ เห็นไหมหายไปแล้ว
เมื่อกี้ทำอะไร
เดินชน
รถใหม่ เดินชน
เดินชนไปแบบดื้อๆเลยนะ
เออ
ไม่ได้สนใจอะไรเลย
ไอ้นั่นไงอีกนอเฮอใช่ไหม
บุ๊ก กูจะบอกอะไรอย่างหนึ่งนะเว้ย
เฮ้ยมันเต้นนับสเต็ปนี่ว่ะ
เขาบอกให้ ignore มันใช่ไหม มึงเอาหน้าเข้าไปใกล้จอเว้ย
เออ ไกลแล้วกูรู้มึงไม่ต้องมาหลอกกู
เออ
อาอุลาลา
<laughs> เอาอีกเชี่ยแม่งหายว่ะ
มาเมื่อกี้เขากำลังเต้น
เฮ้ยนี่ขนาดกูรู้แล้วเนี่ยไอ้สัสเลย
เออ เออ้
โอ หน้าสั่นตูดสะบัด
เฮ้ย
สวัสดีไอ้โน้
ทะล็อกทะล็อก
โอ้ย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 เมื่อกี้เสื้อขาดด้วยโอ้ยกูไปสังเกตอะไรเนี่ย
เมื่อกี้กูเห็นนมผ่านหน้าเลย
<laughs>
<laughs> นี่นมผ่านหน้าแม่งนมเน่าเลย
คือมันเป็นสิ่งที่ กูต้องพูดไหมเนี่ย
เออ
ถึงว่าทำไมแม่งบอกให้อิกนอ
เห็นพอดีเลยอะ
โอ้ยถ้าเมื่อกี้ไม่ได้ดูมานะ <laughs> บอกเลยว่าผมบอกเลยผมพลาดมากเลยครับที่ผม
ดูแล้ว
วันนี้นะ ช่วยไม่ได้ว่ะมันเจอบั๊กของเกมนี่หว่าถ้าไม่ไปเปิดดูอย่างนี้ก็ไม่รู้สักทีว่าทำไมถึงทำไงถึงผ่านอ่ะ
ตลกไอ้เนี่ย
คือกูเล่นเกมไหนกูเจอบั๊กทุกเกมเลยเว้ย
แต่งั้นไปเข้าแบบเว็บเกมเถอะแบบบริษัทเกมบัคอะไรอย่างเงี้ย
เออ ไอ้ทำไมกูได้ยินเสียงตัวเอง มึงเปิดลำโพงเหรอ
เปิด
ไม่ได้ยินเสียงตัวเองอ่ะเมื่อกี้ เอาเปิดได้ว่ะ
เออ
มีกระจกด้วยอยากเห็นหน้าตัวเองไหมล่ะฮัลโหล
แปลก อะไรอ่ะ
<laughs>
<laughs> ควายไก่
ฮัลโหล
<laughs>
โอ้ยเหนื่อยว่ะ
พอยังพอยัง
เดี๋ยวเอาให้ถึง checkpoint โอ้โห เก้าอี้นั่นน่ะ
อืม
เดินไปถึงมันจะปลั่งเข้ามาไหมเนี่ยไปทางไหนอ่ะ
ไม่รู้อ่ะซ้ายขวา
ให้กูตอบแบบคนดูหรือตอบแบบคนเล่น
ตอบแบบคนดูกูว่าให้ไปทางซ้ายมึงเชื่อ
เออตอบแบบคนดูไปทางซ้ายแน่นอน
เอาทางให้มันดี
เฮ้ยอีกแล้วจิบาย
โอ้มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว
โอ้ยกูเคาะพื้นแล้วปล่อยกูสิ
โอ้ยเขาจูบจูบจูบ ใช้คอใช้คอเออนั่นแหละ
หน้าสั่นตูดสะบัด
ชาวล็อก นั่นไง นมใหม่แล้ว
โอ้โห
ที่เดิมเลย
คืออันนี้เดินไปผิดทางใช่ไหม
ใช่กูก็วางงั้นแหละ
เดินไปผิดทางแล้วก็กลับมาที่เดิม
วนกลับมาที่เดิม
เอาไม่ใช่ นี่เปลี่ยนที่แล้วอ่ะ
เออเอาเหรอ
เออ เปลี่ยนที่แล้วเปลี่ยนที่แล้ว นี่ไงไม่ใช่แล้ว
เยส อืม
ห้องนี้ที่มันมีวีลแชร์ ลักษณะห้องมันใช่
คนติดแชร์ เออกองหนังสือเพียบเลย
ไ
อ้าวมันห้องเดิมนี่
ม่สำรวจอ้าวเอาแล้วไงเล่นกูแล้วไงพอกูจะพูดว่ากูไม่สำรวจกูเดินอย่างเดียวปุ๊บเปิดมาเจอเหมือนเดิม
ใช่ไงทำไมล่ะไอ้ห่า
ไอ้นี่ PT นะเนี่ย
เออ
PT นะเนี่ยเปิดไม่ได้เว้ยเว้ย
ไอ้เด็กเหี้ย
เว้ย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 
ไอ้เด็กเหี้ย
ไอเด็กเฮีย ดูอย่าทำผมเลยครับผมอย่าดิมึงอย่าสีอย่างนี้ดิเมื่อกี้มันบั๊กไปทีนึงแล้วนะ
โอ้
เอา
โอ้หมาหัวอีกแล้ว
ให้เต็มที่อ่ะเต็มที่อ่ะ หัวเราะทำเหี้ยอะไร
ไอ้เด็ก
<laughs> พูดไม่พอ หัวเราะทำไมล่ะครับ
ไอ้เด็กเป็ด โอ้ย
ถ้ากูผ่านไปได้นะกูออกแน่กูบอกเลย เอาเฮ้ยน้ำไหล
อะไรไหล
น้ำไหลไฟดับ
เยี่ยวไหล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 
เอาไปทางนู้นดีกว่าตรงนี้แม่งไม่น่าเปิดได้อะประตูพังแล้ว
อ๋อ เออ ไม่เสี่ยง ไม่เสี่ยง
โอ้โห
เออ
โอ้โหเสียง
อืม
มึงเดี๋ยวกูตัดคลิปเสร็จแล้วมึงไปฟังนะเสียงตรงนี้แม่งจี๊ดมากเลย
ได้ยินแล้วได้ยินอยู่ มันเป็นกล่องเพลงอะไรทุกอย่าง
เสียงเหมือน Resident Evil ในหนังโอ้โห
เออ เฮ้ยไฟเทคไฟเทค
โอ้โหจำ Conjuring ภาค2ได้ไหมบุ๊ก
ใช่
อารมณ์นี้เลยอ่ะ
ตึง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 
เอ๊บ
คือทำอะไร
มีคนบอกกูมาอีกแล้วอ่ะ <laughs> ทำไมคนบอกกูเยอะจังวะ
มึงใครกระซิบ
บอกว่าต้องไป มีอะไรกับห้องเด็กเนี่ยแหละ
เฮ้ยไม่มีอะไรกับห้องเด็ก
เออในห้องเนี้ย
มึงไปเอาฝาผนังไง
กูต้องมีอะไรกับห้องนี้อ่ะจริง
ตุ๊กตาปะ
ๆนี่ไง
อะไรอะล็อกก็หากุญแจไขกล่องดนตรีมาหมุน
ล็อกเหรอ เชื่อกันดูด้วยนะ
แล้ว
น่าจะอยู่ในนี้แหละ นี่ไง
เออ
เอาร้องไห้ทำไมหนู
ศพน่าจะเป็นใครตาย
Why are you crying?
เออ มีหมาด้วย คือ มันมีอะไรวะ
หา
ไม่
อันนั้น
เปิดข้างล่างไหมเออ เปิด แงดแงด ไอเด็กนี่เนี่ย บนเตียงมีไหม เฮ้ยกุญแจ้
เจอแล ว
ขายค่ะ
ไข่อาหาว
มันเป็นลาน
อ้าวกูปล่อยเมาส์ปล่อยคีย์บอร์ดเลยกูบอกเลยจังหวะนี้ปิดตา
ลอยเรา คือไม่หมุนตามเลย
มันหมุนเองไงเนี่ย เฮ้ยรู้ตัวอีกทีปากแม่งใกล้ไมค์มากเลยขอโทษครับ
งั้นแสดงว่า พระเอกเรานี่หมุนตัวเองได้นะจับไอ้นั้นแล้วก็หมุนตัวเอง
มีเล่นหมาหมุนเหรอเนี่ย
เออ แล้วหรือว่า
เฮ้ย เฮ้ย
ห้องหมุนว่าม้ามันหมุน
โอ้ยเจ็บปวดเหลือเกินครับจังหวะนี้หมาไปแล้ว
งงละ ตืด
หมาไปแล้วครับผมตอนนี้
ตืด ตืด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 โอ้ขึ้นเองได้ด้วยโอ้โหตืด
อ๋อ โอ้โห เจ็บปวด
ตืด ตืดตืด
เจ็บปวด
รถล้าว
คือ
ไฟแม่งไม่
กูเจ็บปวดมากเลยตอนเนี้ย <laughs> กูกลัวมากเลยอ่ะจริงๆยิ่งกว่าดูหนังผีโอ้โห
บ้านโอ้ยเอ็กโค
โอ้ย
ล็อกเจ้าล็อก
แม่งชาวล็อก
เจ้าล็อก
ชาวล็อก
ยังเด็ก
มาแล้วมาแล้วว่า
เอาหมุนเร็ว พอแมน
มาแล้ว โอ้ จะแปลงร่างแล้วหมุนขนาดนี้
เฮนชิน
อะไรวะ
ไอ้อะ เทคเลส
อะไร
เอฟวีออนไน
What the
ฮัชฮัทเบบี้ โอ้โห มา
อุ้ย
ตาเหลือกเลย
แม่งใกล้ขึ้นเรื่อยๆโอ้ my god
อะไรอะ from room the room from
โอ้โห
ชาวล็อกมาแล้วครับผม
ชาวล็อกหัวสั่นมาเลยเมื่อกี้
Go you bed อะไรอะ to light โอ้
โอ้โห Go to your bed หรือเปล่าเมื่อกี้ไม่ได้ดู เฮ้ยเดี๋ยวสมาธิไม่มีแล้วโอ้โหมือ
อ่านนี่อ่านอะไรมันบนดิเฮียครับ คัปเปอร์ คือมาแล้ว
อันนี้คือเราเป็นเด็กหรือเปล่าว้าย
มือเช้า กูว่าเราเป็นสเปิร์มแน่ละกายแล้วก็
ไม่ อย่
โดนมือหมอดึงมา
าทำหนู
กูเวียนหัวตังแต่สองหมุนแรกแล้วเนี่ย
ใครทำเกมนี้วะมึงเอาปืนให้กูดิ
จะมายิงตัวตาย
ยิงแม่งทิ้งเนี่ยไอ้สัส กูโกรธตั้งแต่ลบ save กูแล้วนะ อัปเดตเกมแล้วลบ save กูเนี่ย ยังเปิดไม่ได้เลยนะ
ให้กูมาเจอเด็กชาวล็อกอีก
อุ้ย ลูกตาเต็มหมาเลย เปิดไม่ได้อะบุ๊ก
อะไรอ่ะ
อุ้ยเส้นผม
This was a special brush,
เป็นผมห่างมา
like a horsehair brush, but different.
ได้แล้วแล้วเดี๋ยวไปกดรู
At that point, I hesitated.
ปในห้อง
Will this really work?
เก็บสะสมของปุ๊บก็
Fuck it.
อันที่สี่นะฮะ
I was already halfway through, and besides, it's not like I can just put it all back and forget the whole thing.
ฟังอีก นะฮะ เมื่อกี้เจอชาว ล็อกไปนะ
เอาเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวทำไมขาว
หมุนได้ไหมหมุนได้ไหมอ๋อไม่ได้
น่าจะออกได้แล้ว
คือออก ประตูน่าจะปลดล็อกแล้วนะครับ
สวัสดี
ไอ้เหี้ยเด็ก เออ เหี้ยกูยังตกใจเลย
<laughs> ดีนะกูเฉียงเฉียงไปอ่ะ
ชินเหี้ยอะไรมึงไอสัตว์ ทำอะไรมากกว่าผี
<laughs> มึงลองดูเมื่อกี้กูเฉียงแค่นี้ใช่ไหมกูยังหลงขนาดนั้นอ่ะมึงลองคิดดูถ้ากูเปิดไปเจออย่างนี้เนี่ย
มึงเมื่อกี้ไอ้เหี้ยชินแม่งก็มาโผล่ตรงหน้าต่างไอ้สัตว์กูเหมือนนั่งก็ไม่ตกใจ
<laughs> โอ้ยแม่งเอ
ไม่ต้องเอาแม้วเข้ามา
ย
อัด
<laughs>
หัวไอ้สัตว์ชิน
แม่งหลอนทั้งในเกมหลอนทั้งชีวิตจริงเลย
ลงไว้กูด้วย ไอ้ห่าแม่งอยู่ดีแม่งมายืนด้อมๆมองๆหน้ากระจก
โอ้โห
เป็นสนิทมึง
โอ้โห แม่งจะพังแล้วอ่ะบ้านแม่งจะพังแล้วเนี่ย
โอ้โหดูซากเด็กครับ ซากเด็กชาวล็อกไอ้เหี้ย ไปเปลี่ยนรูปเปลี่ยนรูป
เหลืออีก2ชิ้นเนี่ย กูจะช็อกตายหน้าคอมก่อนไหมวะเฮ้ยนี่เป็นรูปคนแล้วอ่ะ
เฮ้ยเออเป็นรูปคนละ
ภาพสุดท้ายแม่งต้องเป็นภาพไอคอนเกมแน่เลยอ่ะ
เว้ยมันภาพผู้หญิงแน่แหละกูไม่รู้ภาพไอคอนเกมเป็นยังไง
ภาพไอคอนเกมก็เดี๋ยวไปมึงก็ไปดูใน Steam อันนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับแม่ลูกนะครับ
อันนี้เป็นผมนะเกี่ยวอะไรกัน
มี4ชิ้นด้วยกันแล้วตรงนี้อันนี้คือหนังนะหนังมนุษย์เลยนะหนังคนเลยนะ
อ๋อ
อันนี้คือยาอะไรสักอย่างนะครับแก๊สอะไรสักอย่าง ครับวันนี้เราไว้แค่นี้แหละครับก็คุณบุ๊กมีอะไรจะบอกคนดูอีกไหมครับ
ครับผม ก็อย่าลืมแชร์นะครับจากใครอยากได้เกม GTA ก็ทำให้ถึงยอดนะฮะ
ครับก็ไม่รู้ว่าตอนอัพคลิปนี้นี่กิจกรรมจะหมดเวลาหรือยังนะถ้าใครอยากรู้อะไรก็ไปดูใน Fanpage แล้วกันนะครับก็โอเคครับวันนี้เอาไว้แค่นี้นะครับเจอกันโอกาสหน้าฟ้าใหม่ครับบาย
ต่อไปครบ
ลันลันลัน
เยโตอาถรรพ์
กูจะบ้า
อะไรเนี่ย
กูแม่งดัก
เฮ้ยอะไรหายอะไรมึง
มันดักทางกูไงมึงครั้งที่แล้วกดหลาย